ครับสวัสดีครับผมพอกันอีกแล้วครับก่อนข้ามอีสานบ้านแมดครับพี่น้องครับ หากก่อนข้ามแบบนี้ต่อยโดนๆเด้อครับพี่น้องครับ เมื่อนี้ผมสิติดตาม พ่อเจริญพัฒนาของเฮียตุยครับไปเกี่ยวเขานาปังรอบสองครับพี่น้องครับ เพราะว่าห่างเหินกันไปโดนแล้วครับนาปังรอบแรกครับ รอบสองนี่เดี๋ยวผมสิติดตามพาพี่น้องไปเบิ้งครับพี่น้องครับเกี่ยวเขานาปังรอบสองครับพี่น้องครับ เดี๋ยวที่ไปเกี่ยวเข่าหน้าผู้ใดอยู่หมองไหนเดี๋ยวคอยติดตามเด้อครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ้งครับพี่น้องครับ ครับเบิ้งให้จบกระบวนการเลยครับพี่น้องครับตั้งแต่ขึ้นลงแล้วก็ลงเกี่ยวเข่าครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปเบิ้งครับ พ่อเจริญพัฒนาเฮียตุยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเขาติดตามไปพร้อมกันเด้อครับพี่น้องครับไปเบิ้งพร้อมกัน ไปเลยครับผม ครับพี่น้องครับเดี๋ยวเขาติดตามไปพร้อมกันครับ ไปเลยครับผม ครับเพิ่นก็ได้มาฮอดแล้วกำลังเสียวรถเกี่ยวเข่าลงครับเดี๋ยวจังน้อยก็ติดตามรถ พอเจริญพัฒนาพัฒนาของเฮียตุยตามตามไปครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเพิ่นติดไปลงเกี่ยวเข่าครับ เดี๋ยวตามผมไปด้วยครับพี่น้องครับ ผู้ใดครับละบัน ครับเดี๋ยวตามผมไปครับพี่น้องครับ พอเจริญพัฒนาของเฮียตุยครับพี่น้องครับ ไปเลยครับผม เมื่อนี้ผมสิพาพี่น้องไปเบิ้งรถเกี่ยวเขา แบบฉบับเต็มๆเลยครับพี่น้องครับ เพราะว่าต้องเอารถเอารถลงก่อนจังน้อยครับพี่น้องครับเพราะว่า อาจจะ ถนนอาจจะล่มครับพี่น้องครับ เพราะว่าปีนี้เป็นฤดูหน้าปีครับพี่น้องครับ นาปรังรอบสองก็จะก็จะถือช่วงนี้แหละครับเกี่ยวข้าวช่วงช่วงหน้าปีนี่แหละครับพี่น้องครับ เพราะว่าคันผู้ใดรอดพ้นน้ำท่วมมากก็ถือว่าดีครับพี่น้องครับแต่เกี่ยวข้าวนาปรังรอบสอง ตามที่ผมเคยลงคลิปไปแล้วล่ะครับพี่น้องครับ คันผู้ใดรอดน้ำท่วมก็ถือว่าดีครับแต่เกี่ยวข้าวรอบสองครับ ถนนอาจจะขี่ไล่จังน้อยเด้อครับพี่น้องครับ ขี่ไล่ไปไหนก็สิไปไทยพี่น้องเบิ้งเด้อครับพี่นี่ครับพี่น้องครับ นาปรังรอบสองครับพี่น้องครับ กาอย่าลืมเด้อครับพี่น้องครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อครับพี่น้องครับ หากก่อนคำนิดๆก็ขอให้โดนๆเด้อครับพี่น้องครับ ก็ต้องหักหลายครับ หักหน่อยๆแต่ว่าขอให้โดนๆครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับก็เพิ่งก็จะไปอีกไกลครับเดี๋ยวผมจะตัด ตอนไปฮอดหน้าเด้อครับพี่น้องครับฮอดหมองเกี้ยวครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปฮอดหมองเกี้ยวจังว่ากันครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปเบิ่งตอนเกี่ยวเลยครับพี่น้องครับไปเลยครับ ครับพี่น้องครับ พ่อเจริญพัฒนาเฮียตุยเพิ่นก็ได้เริ่มลงมือเกี่ยวแล้วครับพี่น้องครับ เพิ่นก็ได้เริ่มลงเกี่ยวแล้ว เกี่ยวแรกแหกบานครับ อันนี้เขาหน้าปังรอบสองครับ อันนี้เขายัง เขาเจ้าเขาเหนียวเขายัง เขาเจ้าสีเก้าเขายัง เขาสีเก้าอ่ะ ครับเขาเจ้าสีเก้าครับ หน้าปังรอบสองครับ เดี๋ยวผมติดผ้าพี่น้องเบิ้งพ่อเจริญพัฒนารถเกี่ยวเขาของเฮียตุย เบิ้งให้อิ่มให้เต็มเต็มเลยครับมื้อนี้ครับพี่น้องครับ ท่านผู้ใดมักก็อย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมก็ติดท้ายพี่ให้พี่น้องเบิ้งอิ่มๆครับพี่นี่ครับ พี่น้องครับอย่าฝ่าเบื่อเด้อครับพี่น้องครับ เพราะว่าแปลงนี่กับแปลงใหญ่เง่าเติบอยู่ครับพี่น้องครับ อาจจะใส่เวลาจังน้อยครับพี่น้องครับ ครับมาเบิ้งต่อครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมจิตท้ายแท่งให้เบิ้งด้วยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจิตท้ายแท่งให้เบิ้งครับ ครับสำหรับผู้ใด สิมาติดต่อเพิ่นมาเบิ่งก็ได้เด้อครับ ตอนนี้กำลังเกี่ยวข้าวอยู่ครับพี่น้องครับ อยู่อำเภอเชียงขวัญครับพี่น้องครับตอนนี้ก็ มาติดต่อมาเบิ่งเพิ่นได้ครับเพิ่นกำลังเกี่ยวข้าวอยู่ครับพี่น้องครับ ผู้ใดสิมาติดต่อหรือว่า มาเบิ่งเพิ่นเกี่ยวอะไรครับเกี่ยวดีเด้อครับพี่น้องครับ ว่ารถเพิ่นก็ไม่เยี่ยมอยู่ครับ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่ง จะสะใจเลยครับพี่น้องครับ ตามผมมาเลยครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่งแบบสวยๆงามๆครับ ต้นเขาก็งามครับพี่น้องครับ เบิ่งให้สาใจเลยครับพี่น้องครับ เบิ่งให้สาใจอุ่นเลยครับพี่น้องครับ ผู้ใดมัก เอากับเบิ้งครับพี่น้องครับ เพราะว่าโดนๆในไทยเห็นเบิ้งทีหนึ่งทีหนึ่งครับพี่น้องครับ ครับนี่แหละครับเหนื่อยยากลำบากแค่ไหนผมก็มาถ่ายให้พี่น้องเบิ้งได้ครับพี่น้องครับ โดนๆในเบิ้งทีหนึ่งครับพี่น้องครับ ข้อเจริญพัฒนาเฮียตุยครับพี่น้องครับ เพิ่นก็มาพักอยู่ข้างเฮียนนาทรงล่ะครับพี่น้องครับ เพราะเพิ่นก็มาซื้อที่ถมที่ดินอยู่หมองหันล่ะครับพี่น้องครับ ก็ไปติดต่อหันล่ะครับนาทรง ไปหาเพิ่นอยู่หันล่ะครับพี่น้องครับ ขอเศร้าเมื่อยกันด้วยครับพี่น้องครับเมื่อย ครับพี่น้องครับตอนนี้ผมก็นั่งท้ายขอนั่งท้ายเด้อครับพี่น้องครับ ยางท้ายไม่ไหวครับเพราะว่าแดดมันร้อน จังไดก็ขอนั่งท้ายอยู่ห่มไม้นะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวตอนเกี่ยวเขาแล้วเดี๋ยวจะท้ายเบิ่งอีกรอบหนึ่งครับพี่น้องครับ ครับไม่เร็วแรง ครับพี่น้องครับไม่เยี่ยมครับพี่น้องครับ ไอ้เพื่อนอ้วนนั่งอยู่ข้างรถกางเกงเหลืองกัน สงสัยบักบอมหมูกระทะครับพี่น้องครับ <laughs> ไอ้ผู้หูนะครับวันนี้เดาเอาครับ ขันเดาถึกตบมือเนี่ยครับขันเดาผิด คอมเมนต์มาเด้อครับ ขันเดาผิดคอมเมนต์มาใต้คลิปครับพี่น้องครับ ขันเดาถึกตบมือเนี่ยครับ นี่แหละครับเขานาปรังรอบสองครับพี่น้องครับ เพิ่นกำลังเกี่ยวอยู่ตอนนี้แหละครับณเวลานี้นะครับพี่น้องครับ เพราะว่า ผู้ใดเฮ็ดเขานาปรังรอบสอง หนีพ้นน้ำท่วมได้โอ้ย ได้เงินครับพี่น้องครับ เมื่อมันมารอดน้ำวุดวิดเลยครับรอดไหลใจหีดนี่นะครับ เพราะว่ามันแรงครับพี่น้องครับ มาถึงจังหวะมันแรงพอดีเลยครับ เพราะว่าน้ำเพิ่นก็อยู่แปลงหน้าเพิ่นก็อยู่ใกล้คลองพอดีครับ ขันน้ำบ่มีก็สูบเข้ามาก็ได้ครับ เพราะว่าคลองน้ำมันก็อยู่นี่ใกล้ครับใกล้ๆนี่ครับพี่น้องครับ อยู่ซื้อพุ่นก็ มีอีกคลองน้ำน้อยๆครับพี่น้องครับคลองน้ำเล็กส่งน้ำครับพี่น้องครับ สำบายครับพี่น้องครับขันน้ำบ่ท่วมนี่โอ้ยขายเขาได้เงินกล้วยๆเลยครับพี่น้องครับ แต่ว่าก็อาจสิลำบากแน่ตอนนั้นว่านเขาว่านปุ๋ยตัดหญ้านี่นะครับ ขันผู้ใดได้เขา นาปรังรอบสอง รอบแรกก็ได้เกี่ยวรอบสองก็ได้เกี่ยวเนี่ยโอ้ยสุดยอดเลยครับพี่น้องครับ เพราะว่าเขาเพิ่นงามครับพี่น้องครับบ่มีลมเลยครับพี่น้องครับ เขาตรง เขาตรงดีครับพี่น้องครับเขานาปรังรอบสองนี่บ่มีลมเลยครับ พายุลมฝนกับบ่มีครับ สุดยอดเลยครับพี่น้องครับ จังไดก็ให้ได้เกี่ยวเขาราคาดีเด้อครับพี่น้องครับ ไปขายเขาอยู่ในสางเขามองรับซื้อก็ ขอให้เขาขายเขาได้เงินเด้อครับพี่น้องครับ พากันได้เงินแล้วมาแล้วก็จงไว้เนี่ยครับ พากันได้มาแล้วก็ไปใส่หนี้มัด ใส่เหรียญมัดทุกท่านบ่ได้เด้อครับพี่น้องครับจะได้แห้งเจ้าของ สวัสดีเฮ็ดหน้าได้ แต่ละทงแต่ละปีครับ สวัสดีเฮ็ดได้แต่ละเทียก็โอ้ยครับ คันผู้ใดอายุน้อยก็บ่มีปัญหาครับพี่น้องครับ คันห้าสิบหกสิบขึ้นไปแล้วก็ อยากล้าอยากเหนื่อยเนี่ยครับพี่น้องครับ ครับอย่าลืมเด้อครับหักก้อนคำนิดๆคอยโดนๆเด้อครับพี่น้องครับ บ่ต้องหักหลายหักหน่อยๆคอยโดนๆครับพี่น้องครับ ผมก็จะได้อยู่น้ำพี่น้องโดนๆครับ เพราะว่าเทศกาลบ่มีประเพณีบ่มีก็เบิ่งจังซี่ไปก่อนนะครับพี่น้องครับ เฮาอยู่กับหน้า อยู่กับหน้าเฮ็ดหน้า เกี่ยวข้าวอยู่กับหน้า กินข้าวอยู่กับหน้าครับพี่น้องครับ ปัสสาวะเหี่ยวออกขับถ่ายก็อยู่หน้าหมดครับพี่น้องครับ ครับก็อย่าลืมเด้อสำหรับผู้ใดบ่ทันได้เบิ่งก็ผู้ผู้บ่ทันได้ติดตามก็ อย่าลืมเด้อครับ ครับพี่น้องครับอยู่ไกลอยู่ไกลปานใดก็ฮักกันไว้เด้อครับพี่น้องครับ เพราะว่าสิคนเหนือใต้กรุงเทพเหนืออีสาน ก็เฮาคนไทยนำกันครับพี่น้องครับ เฮาก็กินข้าวนำกันนี่แหละครับ เฮ็ดข้าวขายข้าว เฮาก็กินข้าวนำกันนะครับพี่น้องครับ เพราะว่าอยู่ไสก็ได้ ต่างประเทศก็คือกันครับพี่น้องครับ เฮาก็จะลืมอย่าถิ่มกันเด้อพี่น้องครับ ครับมื้อนี้ผมก็ก้อนคำก็ได้มาอาศัย เพิ่นอยู่ครับมื้อนี้มื้อนี้ก็ได้ครับอาศัยกินน้ำน้ำเพิ่นนี่แหละครับพี่น้องครับ ผมก็บ่ไปไสหรอกครับพี่น้องครับ เพราะว่าไปไกลก็บ่ได้ครับผมมีรถเก๋งรถปิกอัพเพื่อเพิ่นครับ ก็ ก็ได้ขี่มอเตอร์ไซค์คันห่างๆนี่แหละครับมาน้ำหน้าน้ำทงอยู่แถวนี้แหละครับพี่น้องครับ ก็อย่าลืมสงสารก้อนคำกับครอบครัวเด้อครับพี่น้องครับ เพราะว่าครอบครัวก้อนคำก็จนอยู่ครับ ก็ได้ออกจากบ้านแปลงเมืองมาก็ที่มาอาศัยพี่น้องอยู่ ทางพี่แหละครับทางซี่พี่แหละครับ อาศัยกินข้าวกินปลาน้ำพี่น้องทางพี่แหละครับพี่น้องครับ เพราะว่า มาทางนี้ก็ มาอยู่น้ำแม่เพิ่นก็ ก็ว่ากาว่าสิมาอาศัยกินข้าวอยู่น้ำแม่แม่เฒ่าก็ ก็บ่ได้ครับพี่น้องครับก็อาศัยบ่ได้ครับพี่น้องครับเพิ่นก็ ก็เลยได้ย้ายออกครับพี่น้องครับ ก็บ่ฮู้ว่าสิไปอาศัยกินข้าวกินปลาน้ำผู้ใดล่ะครับพี่น้องครับก็สิอาศัยกินน้ำพี่น้อง ชาวบ้านแมดนี่แหละครับพี่น้องครับ อย่าลืมเด้อครับพี่น้องครับเห็นก้อนคำไปไสก็อย่าลืมเอิ้นกินข้าวไปเด้อครับพี่น้องครับ ผู้ใดมีงานประเพณีงานทำบุญบ้านก็มาเอิ้นก้อนคำเลยเด้อครับ ผมก็สิไปถ่ายให้ครับพี่น้องครับ บ่คิดค่าใช้จ่ายหรอกครับพี่น้องครับฟรีครับพี่น้องครับ ผมบ่เป็นคนหน้าเลือดปานนั้นครับพี่น้องครับ สิเห็นแก่เงินปานนั้นครับพี่น้องครับ ก็มาได้ครับมาติดต่อผมไปถ่ายให้ได้ครับบ่ได้คิดเงินหรอกครับพี่น้องครับ ไปถ่ายให้ฟรีครับพี่น้องครับ บ้านเดียวกันอาศัยกันครับพี่น้องครับ แต่ว่าคลิปนี้อาจจะยาวเด้อครับพี่น้องครับ เพราะว่าโดนๆผมได้ออกมาถ่าย รถเกี่ยวข้าว พอเจริญพัฒนาของเฮียตุย โดนๆครั้งหนึ่งครับพี่น้องครับก็ให้พี่น้องเบิ้งแบบจูใจเลยครับพี่น้องครับ พี่น้องกับเบิ้งน้ำผมไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ อีกจักน้อยเพิ่นก็สิเกี่ยวแล้วล่ะครับพี่น้องครับ เบิ้งให้จูใจไปเลยครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับวันนี้ผมก็ได้ขึ้นมาทั้งรถเกี่ยวข้าวเด้อครับพี่น้องครับ วันนี้ผมก็ติดตาม เพิ่นเอาเข่าไปใส่รถครับพูดรถผมครับจอดอยู่พุ่น ตอนนี้ผมอยู่ทั้งรถเกี่ยวข้าวครับพี่น้องครับของพ่อเจริญพัฒนาครับ ของเฮียตุ้ยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมจะพาเพิ่นเอาไอ้เข่าไป ใส่รถครับพี่น้องครับแล้วก็เอาไปขายครับ โอ้นิ่มนวลครับ ครับพี่น้องครับอย่าลืมเด้อครับหักก่อนครับในนี้ขอให้โดนๆเด้อครับพี่น้องครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปเบิ้งเพิ่นเอาเข่าใส่เด้อครับพี่น้องครับ วันนี้พาพี่น้องมาเบิ้งแบบ เห็นกับตาเลยครับพี่น้องครับเบิ้งคักๆเลยรถ ผู้ใดบ่เคยเห็นกับเบิ้งคักๆครับพี่น้องครับ นี่แหละครับเขา เอาซีดกันหน้าเมืองล่ะ <laughs> ไปเบิ้งเจ้าของไป ไปเบิ้งเจ้าของไปตอนบวช อย่าเลือกไปเบิ้งเจ้าของแล้วนั่น คนรับซื้อเขายิ้มครับคนขายได้เงินครับพี่น้องครับ ยิ้มทวนนาครับพี่น้องครับ ครับผมก็จี ใช่พี่น้องเบิ้งซ้ำนี่เด้อครับพี่น้องครับ ตอนเกี่ยวเขาแล้วเราเอาขึ้นรถครับไปขายครับพี่น้องครับ เขานาปรังรอบสอง ครับพี่น้องครับ ครับสุดท้ายนี้ผมก็ขอจากไปก่อนเด้อครับ คลิปหน้าพอกันไหม อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อครับพี่น้องครับ พอกันไหมคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม